สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องโค้งน้ำหลังวัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา เป็นช่วงที่คุณสุจิตกำลังหางานทำ จึงได้ไปขอพักอยู่กับญาติที่นั่น ญาติมีอาชีพขายผัก โดยขนผักขึ้นเรือแล้วพายเรือไปขายในตลาด ช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำท่วม คุณสุจิตพักอาศัยอยู่กับบ้านญาติ ได้2 วันจึงออกหางานทำ มีอยู่วันหนึ่งหลานของคุณย่าที่ปกติจะพายเรือไปขายผักกับคุณย่าที่ตลาดเกิดไม่สบาย คุณสุจิตจึงอาสาไปช่วยแทน วันนั้นตรงกับวันพระใหญ่สุจิตก็ได้ไปขายผักกับคุณย่ากันแต่เช้า จนเวลา6 โมงเย็นก็ได้ขายผักจนหมด จึงได้พายเรือกลับแต่ขากลับคุณจะต้องพายเรือทวนน้ำขึ้นมา และช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำท่วม จนเวลาประมาณ1 ทุ่ม คุณสุจิตก็พายเรือจนใกล้จะถึงหลังวัด ซึ่งจะมีโค้งน้ำอยู่หลังวัดพอดี ตรงนั้นมีต้นยาง2 ต้นสูงมาก และสองริมฝั่ง ชาวบ้านจึงสุมไฟให้งัวโค้งน้ำแถวนั้น จึงเต็มไปด้วยหมอกควัน พอสุจินพายไปถึงที่โค้งน้ำ ก็รู้สึกว่าตรงนี้น้ำนิ่งมาก ปกติช่วงที่น้ำขึ้นแบบนี้จะเชี่ยวจุดอื่นๆ ตั้งแต่ที่ออกมาจากตลาดน้ำก็ไหลเป็นปกติ สุจินพายเรือไปได้สักพักหางตาก็เห็นเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่แถวๆต้นยาง จึงได้หันไปดูปรากฏว่าเห็นขาห้อยยาวลงมาจนถึงพื้น คุณสุจินจึงได้มองขึ้นไปบนต้นยาง เห็นผู้หญิงห่มสบายสีเขียวหน้าขาวๆกำลังร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่บนต้นไม้ ใช้ผมมัดกับต้นไม้ทำเป็นเปลนอน แล้วให้เด็กนอนบนผม แล้วแกว่งไปมา คุณสุจินตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก คุณย่าเลยเอาไม้พายมาสะกิดหลังแล้วบอกให้เฉยๆไว้ แล้วให้พายเรือต่อ จนกลับมาถึงบ้าน คืนนั้นสุจินนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงผู้หญิงกล่อมเด็กยังวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา จนเช้าของอีกวัน คุณย่าจึงพาคุณสุจินไปรดน้ำมนต์ที่วัด ซึ่งเป็นวัดที่คุณสุจินได้พายเรือผ่านมาเมื่อวาน คุณสุจินจึงได้เข้าไปถามหลวงพ่อถึงเหตุการณ์ที่ตนได้เจอมา หลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ท่านมาอยู่วัดแห่งนี้ใหม่ๆ ท่านก็เคยเจอ ช่วงเวลาตี 5ตอนที่ออกไปบิณฑบาตก็เห็นผู้หญิงห่มสบายคนนี้ยืนอุ้มลูกอยู่ตรงหน้าเมรุ หลวงพ่อจึงได้ถามออกไปว่ายังเช้าอยู่เลย โยมมาทำอะไร แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบหันหลังวิ่ง และปีนขึ้นไปบนปล่องเมรุที่สูงเกือบ10 เมตร แล้วหายเข้าไปในปล่องนั้น โดยหลวงพ่อท่านยังเสริมอีกว่า เขาจะออกมาให้เห็นในช่วงวันพระ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด หากแอดพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ